สวัสดีครับผมสวัสดีคุณดูทุกคนนะครับ วันนี้ในเกม PUBG นะฮะ ตึงดิลั่นดิ บอกเลย ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเราจะมาเปลี่ยนแนวทำคลิปจากคอมนะครับ ยืดตื่นเต้นว่ะไม่ได้ทำคลิปนานจัดใช่ไหมกี้ คุยกับหมาคุยกับหมา ตัดเข้าสู่เกม มันไม่นับอ่ะ หมาเมื่อกี้เปลี่ยนไฟคีย์บอร์ดอยู่ กูเริ่มลายตาแล้วไอสัตว์ นี่แหละเฟี้ยว สีฟ้าดีกว่าเฟี้ยวดีโดด เราจะมายิง PUBG ให้หน้าสั่นกันเลยนะครับ แบบเก็บหมดอะ ถึงจะมาสี่ก็เถอะแต่คนเดียวน่าจะเฉิดก็พอแล้ว เยสตึงจัดเลยวะ อาจจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรในระหว่างคลิปนะเพราะผมตัดคลิปในคอมไม่เป็น แล้วก็ส่งไฟล์เข้ามือถือไม่ได้ด้วยไฟล์มันใหญ่เกินอะ ก็ทนดูแบบไม่มีอะไรแล้วกันนะ อาจจะไปหาให้จะไปหาตัดคลิปให้นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ เห็นไฟก่อน อย่าไม่ต้องสีเดียวกันดิวะ บ้านโปรดฮึบ ปืนอะไรเฮ้ยเราไม่ได้ดูเลยว่ามีคนเยอะไหมชิบหายแล้ว จะรู้ไหมเนี่ย มินิ เป็นปืนที่โคตรเบา แต่ผมชอบนะแต่กระสุนมันไปไม่ไกลอ่ะ ปืนโปรดเลยอ่ะ จะได้เรื่องกระสุนนี่แหละระยะกระสุนอ่ะ อ๋อเฮียกูไม่เก็บหมวกว่ะ ไอสัตว์เพื่อนกูตกใจหมด กูยิงแม่งหรอก ใครที่เหงาๆนะครับจะชื่นชอบ แต่ว่าคิดถึงผมก็มาดู stream ได้นะครับในแอป TikTok นะครับทุกวันเวลา 3 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ถ้าไม่ใช่ถ้าแบบเป็นวันปกติก็อาจจะถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้น นะฮะ ศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะยาว แต่น่าจะส่วนมากจะเป็นศุกร์เสาร์นะครับ เฮ้ยเสียงกระโดด ขาจับสวย เราไม่ต้องเก็บแล้วก็ได้นะกระสุนสีส้มเนี่ยไอ้เหี้ย ปืนปัญญาอ่อน เฮ้ยลืมเก็บระเบิด เหี้ยเมาส์ชนชิบหายแล้ว ใครมันกระโดดหน้าต่างมาเพื่อนเหรอไม่มีคนลงเลยเหรอ เกิน เงียบจัดเลยวะคนดูคิดถึงผมไหมครับถามจริง แบบไม่ได้แบบทำคลิปนานเลยอะ วัยรุ่นบัตรไตน่าจะแบบ ถามหากันใหญ่แล้ว ป่าสำคัญตัวอีกแกไอ้เหี้ย เขาไม่ถามหาหรอกกูเพ้อ ขอโทษเรื่องสำคัญตัวนะครับ เฮ้ยติดขี้อะไรนักหนา ขอให้น้องคนหยาบนะครับผม อย่าลืมมาดู stream กันนะครับโปรโมทแล้วเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราจะมีความสุขไปด้วยกัน เย้ ใครอยากมาดูความปัญญาอ่อนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมใน stream นะครับ มันไม่มีคนจริงเหรอโพชิงกิโอ้มันกากเกิน มันไม่ใช่โพชิงกิแล้วนี่โอ้ ไม่ได้นะงี้ไม่ได้นะ รอแล้วหนึ่ง ตายก็ไม่เพื่อนก็มันนะตาย คูณ8โอ้ nice 160น่าจะพอสำหรับกระสุน เขียว เฮ้ยยาใหญ่ อันนี้น่าจะพอแล้วพันแผล ปั๊บปั๊บปืนอะไร มีปืนติ้งต่องไหม อะไรมันเยอะเกินไปวะ140ก็พอแล้วมั้งกระสุนเขียวอะ โอ้ยาน้ำเยอะจัดเลยวะ สดสักหน่อยแล้วกัน มีปืนอื่นนอกจาก AK แล้วครับยิง AK ไม่เป็นนะ ยิงแค่ได้ใกล้ๆนะ ใกล้ๆกูโดนสวดเด้ ไม่มีกระเป๋าอื่นแล้ว เฮ้ยนี่ไง M4 เอาเปลี่ยนผิดไอ้เหี้ย ใครเข้ามา มาได้ยินเสียงคนเข้ามานะครับ น่าจะไม่ได้เข้ามาหาเราหรอก เล่น M4 ก็ได้ว่าไม่ง้อปืนกระสุนเทาหรอกนะ ไม่มีคนจริงๆว่ะไอ้เหี้ยโพชิงกิโอ้ผิดหวังผิดหวัง อย่างงี้ผิดหวังจัดเลย เพื่อนเปิดแล้ว มาได้ยินเสียง มีคนยิง flare กันข้างหน้าเห็นไหมครับทุกคน เสียงตีนสีเขียว หลอกแล้ว หลอกกูด้วย ไม่เห็นเลยอ่ะยิงกันตรงไหนอ่ะข้างบนเหรอ ขอเสือกด้วยดิเพื่อนอยากได้คิวอยากได้คิว ล้มดิสัตว์ แมนเปล่าแมนเปล่า ของจริงไม่ติงนังนะบอกให้ ตึงไหมล่ะโดดยิงกับดิจิตอลอ่ะโหลโหล แค่นี้ก็เอาพี่ไม่ลงแล้วน้องพี่กระโดดหลบอ่ะแบบปึ๊บ แล้วก็ยิงปึ๊บตาย แค่นั้นแหละไม่ได้พูดเยอะเจ็บคอ มีอะไรบ้างเอ่ยมีคูณ6ใครจะเอาก็ไป เฮ้ยกระบอกเกาะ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 ขอเลยขอเลย มีโซนเขียวไหมครับสวย เบบี้เกิร์ลคนสวยคนสวยคนอุ้ยอัก อัก คนสวยเธอน่ะเสียไรแต่คอยเธอถูกหวย มันมีคูณ4ด้วยวะ อยากเก็บคูณ4ไปอะเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้อีก เอาสัตว์ เก็บมันไม่ได้เลยโอ้กากชิบหาย กระเป๋า2นี่2คิวเนาะ นี่ก็มีคอมเมนต์บอกยิงบัตรยิงบัตร แล้วทำไมอ่ะแค่นั้นแหละเก๋าเลยอุ้ยปลั๊กไฟจะหล่น มาต่อ เร็วๆด้วยไม่ตัดเด้อเอาแบบจบเลยอะคลิปเดียวจบเลยอะแค่นั้นแหละเฮ้ย โพยกิน่าจะไม่มีคนรับเราไปที่อื่นกันดีกว่า รอไฟกลางคืนมันไม่เคยร้างรา ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับวงการ YouTube จะกลับมาตั้งใจทำแล้วครับสัญญาอันนี้พูดจริงๆแต่ส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมในคอมนะครับ โทรศัพท์ก็น่าจะมีแค่ RV นะครับมาสไตล์ก็อาจจะมีอยู่บ้างถ้าว่างนะครับ จะพยายามกลับมาทำคลิปให้ได้มากที่สุด ลงคลิปอย่างน้อยอาทิตย์นึงอาจจะมีสัก2คลิปนะครับ เงียบจัดเลยหมายถึงกูนะเงียบจัดเลย คนก็ไม่มีแล้วเฮ้ย ว่าเมื่อกี้ลืมเก็บคามาโอ้ตายแล้ว เห็นไหมล่ะ มันไม่เห็นกูหรอวะ หายไปไหนแล้ว คุยเลยไอสัตว์ โดนกูดิมึงเจ็บดิเงียบกริบเลย อยากชาร์จอยู่นะแต่เราเสียเปรียบว่ะ เฮ้ยเฮียแม่งเป็นอันนี้บูโซนไอ้สัตว์ ยากเจ้าพี่อะน้อง นี่กูนึกเป็นระเบิดควัน <laughs> เฮียเกือบตาย ไอ้ปืนชั่ว ยิงกูโดนทีนึงเอากูล่อกูเลยเนาะชิบหาย นี่ไง M24 เจ๋ง โอ้ย โอ้ยกระเป๋ากูมันหนักอะไรนักหนาวะ ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย รีบไหลก็ไปก่อน รีบก็ไปก่อนไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย รถกูก็มีมันจะมารอกูทำไม <laughs> อุ้ยวงมาขอโทษที่ขอบคุณที่มารับเพื่อนขอโทษที่กูด่ามึงเว้ย กูว่าแล้วไม่ต้องเปลี่ยนรถไอ้สัตว์ ชนใครอ่ะ เฮ้ยขี่รถที่อะไรเนี่ยไอสัตว์ ไอเวน ไม่ขี่ไปทำมันวะเนี่ย จะเข้าวงก็ไม่เข้า ไปไหนอ่ะเพื่อนกูถามดิ โอ้ ถนนสุขุมวิทยาวไปสุดสายตา เอาพอจัด รอแค่เพียงเธอนั้นจะโยกย้ายมา ไม่มีกระเป๋าสามเลย รอไฟกลางคืนมันมีไปบวกดีกว่ารังรา สิ่งน่าจะอยู่ข้างบนตรงนั้น ของจริงไม่นั่งแคมป์หรอกครับบอกให้ มุมนี้ยิงยากว่ะ แค่นั้นแหละจบจบ มาคนเดียวก็ตายดิน้องก็ตายคนเดียวเดี๋ยวครับ แค่เข้าหัวเอง คุยไปซ้ำแม่งก่อน ไอ้สัตว์กูตกใจเกือบตายเฮียมึงมาไงนี่ เฮีย <laughs> กูสาวิ่งมาชาร์จแม่งจะชุบเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้ เกือบตายเฮียชีวิตกู เกือบอายุสั้นแล้ว ไม่เก็บอ่ะ ทำไรชุบเพื่อนเหรอ วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ ใครยิงกูอ่ะ ได้ดิ bro ไหนกูเจอมึงนะมึงโดนกูยิงไข่สันแน่มึง ไอ้ตัวตรงนั้นก็หาไม่เจอไอ้เหี้ย มันยังไม่มาเก็บชิปเลยมันจะชุบได้ไง อย่าให้กูมีกระเป๋า3นะมึงซัด คุยมันยิงกูตรงไหนอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยตรงนู้นเพื่อน เพื่อน ชุบกูสวย สวยสวยกูรอดแล้วไอ้เหี้ยกูเจอละ โดนกูแน่ นี่นะเพื่อนกูอยู่ใกล้ไอ้สัตว์ มุมกูยิงยากว่ะ แม่งใส่กูหัวแตกเลย ไปไหนแล้ววะ sniper สายหมอบไอ้สัส หายเลยมึงเงียบเลยนะมึง แบ่งของให้กูด้วยไอ้สัสกูยิงไว้ วิ่งละ แป๊บนึง หายไปไหนแล้ววะ ต้องวิ่งลงข้างล่างดิ งั้นมันก็จะโดนวงกัดดิ มันจะวิ่งฝั่งโน้นหรือเปล่า เอ้าไอ้เหี้ย คุยเอ้ยเพื่อนกู คุยดักแม่งตรงนี้แหละ ตึงว่ะตึงว่ะ โวยเหอะไอ้เหี้ยกูนึกว่าที่นี่ตายไอ้สัตว์เอ้ยเห็นวิ่งล้ม <laughs> เพื่อน ตายหมดเลยไอ้สัตว์ เอ้ยกูเห็นวิ่งล้มมา ไว้ครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกลับมาสนับสนุนนัดนี้ด้วยนะครับไม่ได้หาย ขอโทษที่หายไปนานนะครับอุ้ย5 คิวก็ตึงอยู่นะอันดับ7เลขสวย ขอโทษที่ผมห่างหายไปนานนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่สัญญาจะกลับมาตั้งใจทำบ๊ายบาย